ถ้าถ้าเราตรวจสอบการลงทุนแบบตรงไปตรงมาเนี่ยเวียดนามอ่ะจริงๆน่าสนใจกว่าไทยประมาณนึงอยู่แล้วครับคุณอีกเพราะว่ารัฐบาลท้องถิ่นหรือว่ารัฐบาลในแต่ละเมืองเขาเนี่ยเขาก็มี policy หรือมีนโยบายในการดึงเม็ดเงินเนี่ย ค่อนข้างจะยืดหยุ่นกว่าเรา ยังได้ยินว่าบางแห่งก็ให้การกระตุ้นอ่าให้เขาเหมือน บี โอ ไอ ที่เป็นฉบับพิเศษนะคุณอีกก็คือทำให้ทุกคนลงทุนแล้วเนี่ยได้ผลตอบแทนหรือ return ที่มากมากขึ้นนะครับแต่ส่วนที่ดูแล้วในระยะสั้นเมืองไทยอาจจะยังมีโอกาสเนี่ยหรืออาจจะยังได้ market share เนี่ยก็เป็นเรื่องของไฟฟ้าครับคุณอีกเพราะไฟฟ้าเวียดนามเนี่ย ทางทางใต้เนี่ยไม่ขาดเราแบ่งเป็นเหนือกับใต้ก่อนนะ ทางใต้เนี่ยไม่ค่อยขาดแต่ทางเหนือเนี่ยยังปีที่แล้วเป็น เป็นโซนที่มีปัญหาไฟดับถ้าคุณอีกเคยเคยเคยได้ยินนะว่าไฟไม่ค่อยพอใช้เนี่ยมันเกิดจากสองปัญหาเนาะคือทางเหนือเนี่ยผมเข้าใจว่าเขามีไฟฟ้าที่มาจาก hydro power เยอะ แล้วปีที่แล้วมันก็แล้งปีนี้ไม่รู้มีคนบอกว่าจะแล้งเหมือนกันสมมุติว่าถ้าแล้งเหมือนกันเนี่ย ไอ้ปัญหาที่จะขาดแคลนไฟฟ้าของเวียดนามทางภาคเหนือเนี่ยก็ยังพอมีซึ่งภาคเหนือเนี่ยถ้าเราไปดูรายชื่อของคนที่มามามาทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นซัมซุงเป็นเซมิคอนดักเตอร์เยอะแยะเลยคุณอีกเพราะนั้นถ้าไฟฟ้าเขาติดขัดเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผล ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาเลือกไทยมากกว่าเวียดนามก็เป็นไปได้ผมเติมอีกเรื่องนึงเนาะ ก่อนหน้านี้คุณอีกถ้าเราลงทุนในหุ้นไทยเราจะจำได้ว่า มีหุ้น เยอะแยะเลยในประเทศไทยเนาะที่ไปลงทุนโรงไฟฟ้าในเวียดนามคุณอีกเคยคุ้นๆไหมครับ
อ้อ ใช่ ๆ ๆ ครับ
ก็ก็มีหลายรายเนาะผมสรุปให้รวบรัดตัดความเลยก็คือส่วนใหญ่กำไรไม่ได้ดีเหมือนที่คาดกัน เพราะว่าตอนก่อนจะไปก็คิดว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้สาเหตุก็คือเวียดนามเนี่ยเขามีการ ระบบการประมูลหรือรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยแตกต่างจากเรานะครับ ของบ้านเขาเนี่ยบางทีเรื่องของสัญญาเนี่ยก็ไม่ได้ยาวอาจจะปีต่อปีแล้วช่วงหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์บ่อย เหมือนหก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ fix rate ให้อีก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณอีกเป็น Dynamic Pricing หมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกๆเช้าอ่ะคุณอีกต้องใส่ราคาที่คุณอีกต้องการขายใส่มาในระบบ แล้วถ้าเกิดวันนี้มีคนใช้ไฟไปถึงตรงไหนเนี่ยคนที่ใส่ราคาต่ำสุดก็จะมีโอกาสได้ขายก่อน ถามว่าระบบนี้ดีไหมมันดีครับมันกดให้ค่าไฟรวมของการไฟฟ้าเนี่ยเขาถูกทำให้เขาสามารถจะขายไฟให้นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยได้ถูกกว่าบ้านเราคุณอีก แต่ปัญหามันอยู่ที่นี่ว่าเมื่อมันทำให้คนหนึ่งได้ประโยชน์แต่คนที่ลงทุนโรงไฟฟ้ามันไม่วินนะคุณอีกแล้วเราต้องการโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอ่ะมันเลยหาคนลงทุนไม่ค่อยได้ มันก็มันก็มันก็จะทำอันนี้มันก็จะไปกระทบอีกท่าหนึ่งแต่ของบ้านเราเนี่ยโอ้โหดูสิ Data Center ขนาดใหญ่ๆอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส ที่บอกว่ามาลง Data Center ใช้ไฟเยอะๆเนี่ยถ้าเอา เอ ไอ มาลงด้วยเนี่ยใช้ไฟเพิ่มขึ้นอีกหลายๆเท่าเนี่ยไฟฟ้าบ้านเราก็ยังสบายมากคือบ้านเราคือได้เปรียบเรื่องของความเสถียร เรื่องไฟฟ้าเนาะแรงงานบ้านเราไม่ได้เสียเปรียบนะครับเพราะว่าแรงงานจากพม่าเข้ามาเยอะ และ บี โอ ไอ บ้านเราก็สามารถจะ adopt ให้เขาเนี่ยเข้ามาทำงานในนิคมได้เหมือนเหมือนกันเนาะ ส่วนอื่นๆที่ดินเนี่ยอันนี้ไม่ confirm เนาะแต่ผมได้ยินจากการไป เอ จี เอ็ม บริพวกนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งเนี่ยเขาก็พูดตรงกันว่าที่ดิน ในนิคมอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยถูกกว่าเวียดนาม สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวต้องไป cross check ตัวเลขอีกทีหนึ่งนะแต่ผมมาได้ยินมาแบบนี้ก็รวมๆหลงจ้งแล้วเนี่ยด้วยต้นทุนวันนี้ด้วยปัญหาไฟฟ้าด้วยปัญหาต่างๆรวมๆกันแล้วเนี่ยผมคิดว่านะเวียดนามกับไทยเนี่ยน่าจะเซ็กซี่พอๆกันในมุมมองผมนะถ้าเกิดยังมีเม็ดเงินย้ายออกมาจากจีนเนี่ยบางส่วนก็คงลงเวียดนามแหละบางส่วนก็คงขยับมาลงที่ไทยบ้างภาพภาพน่าจะออกมาคล้ายๆแบบนี้ครับ
อืมครับครับอ่าโอเคครับเอ่อพี่มี่ได้ได้มีโอกาสได้ไปเดินแบบพวกอ่ากลุ่มที่เช่นเซ็นทรัลที่เขาไปแล้วก็ บี เจ ซี อะไรพวกนั้นที่เขาไปเปิดตัวอ่าที่ไปซื้อกิจการก่อนหน้านี้ครับพวกค้าปลีกได้มีโอกาสได้ไปเดินตรงนั้นไหมครับหรือร้านอาหารพวก เอ็ม เค ไทยที่ไปเปิดที่นู่นบรรยากาศอะไรเป็นยังไง
ก็ โกอ่าไอไอห้างสรรพสินค้าของเซ็นทรัลที่ไปเปิดโกเนี่ยผมเคยไปนะครับก็รูปแบบออกมาจะคล้ายๆบิ๊กซีคุณอีกก็คนเยอะครับแต่รอบนี้ไปพอดีไม่ไม่ได้ไปเพราะว่าเราไปดูที่อื่นไปดูค้าส่งไปดูหลายอย่างเนาะส่วน
อ๋อ
เอ็ม เค เนี่ยผมผมไปทุกครั้งผมทานทุกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ได้ทาน จริงๆก็ อ่ามันอาจจะแตกต่างจากในประเทศไทยบ้างเข้าใจว่า อยู่ในช่วงว่าคนเขาเรียกว่าคนที่ซื้อไปทำแฟรนไชส์อาจจะทำไม่ค่อยดีเหมือนในประเทศไทยแต่ว่าสาขาเขาน้อยครับคุณอีกมีไม่กี่สาขาเองคนก็เลยก็เลยน้อยกว่าจริงๆที่นั่นที่นั่นเขาดูจะนิยมกินพวกนี้นะ ผมเห็นไหตีเล้าเห็นอะไรคนเข้าคิวเยอะมากเลยคือถ้าถ้าปรับรูปแบบดีๆนะแล้วกลับไปใหม่อ่ะผมว่าน่าจะขายดีเหมือนกันคนที่นั่นคือเริ่มมีกำลังซื้อละเริ่มเริ่มมีคนรวยที่เขาเขากินอาหารที่ระดับราคาแถวๆนี้ได้สบายแล้วครับ
อืม อืม ครับ อา เพราะฉะนั้นรอติดตามต่อนะครับ อ่า สภาพถนน รถอะไรเป็นไงครับ รถ รถเก๋ง รถอะไรเริ่มเห็นชัดหรือยังครับ?
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันคุณอีก เข้าใจว่ารถเก๋งมันเยอะขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนบ้านเราเนาะถ้าด้วยสายตาเนี่ยผมคิดว่า
อืม อืม
อัตราส่วนคนใช้รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันอาจจะเป็นสักเจ็ดสิบสามสิบก็คือมอเตอร์ไซค์ยังอยู่ที่เจ็ดสิบรถยนต์อาจจะมีสามสิบ ไอ้บ้านเราเนี่ยโอ้โหผมว่าไม่รู้ว่าคนที่ผมรู้จักไม่มีใครขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอะถูกไหมฮะทุกคนก็ขับรถกันหมดไอ้สองเรื่องเนี้ยมันอาจจะมีผลต่อการวิเคราะห์ในธุรกิจหลาย ๆ ส่วนนะ เช่น เช่น ธุรกิจบ้านเราเนี่ย
อืม
ถ้าคุณอีกสังเกตดีๆเนี่ย ห้างคนจะเยอะ แต่ตึกแถวเนี่ยเจ๊งเรียบใช่ไหม
อา
เพราะอะไร เพราะว่าพฤติกรรมพวกเราเราขับรถ
ใช่
พอเราเห็นร้านตรงตึกแถว สมมุติเราจะสนใจอยากกินหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอีก แค่ไม่มีที่จอดรถเป็นไงเราก็ ไม่ไปแล้ว
อา
<laughs> เราก็ช่างหัวมาแล้วฉันไม่กินแล้วแม่งแม่งจอดรถยาก
จริง
หรือจะจอดแวะไปซื้ออะไรมันลำบากอ่ะ ก็เลยอาจจะทำให้คนไทยเนี่ย นิยมจะเข้าไปในห้างเพื่อเป็น one stop service จ่ายตลาดด้วย เอาลูกไปเรียนพิเศษด้วย ภรรยาไปทำหน้าด้วย อ่า เราก็ไปทำกิจกรรมคือทุก ๆ อย่างมันรวมอยู่ในห้างเลยหมดเลย แต่คนเวียดนามเนี่ย พอพอเขาใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักเนี่ย กลายเป็นว่าพื้นที่ในห้างเนี่ย มันค่อนข้างจะขายของที่ราคาสูงคุณอีก ไอ้กลายเป็นว่าร้านที่อาจารย์นิเวศลงทุนไม่ว่าจะเป็น
อืม
Mobile World หรือเป็นบักโฝซาหรืออะไรพวกเนี้ย กลายเป็นอยู่นอกห้างเป็นตึกแถวหมดเลยนะคุณอีก เขาก็จะทำที่จอดรถอยู่หน้าร้านเนี่ย จอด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 หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีที่จอดรถจะมีแต่ที่จอดมอเตอร์ไซค์ทำให้ไอ้ธุรกิจที่เป็นตึกแถวในเวียดนามอ่ะความเข้าใจผมนะคึกคักกว่าในห้างสรรพสินค้า
อืม อา เพราะพฤติกรรมยังยังต่างกัน
อาจจะมาจากพฤติกรรมเอออาจจะมาจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันก็
อืม
lead ไปสู่เขาเรียกว่าไปสู่ปลายทางของโอกาสในแต่ละธุรกิจที่ไม่เหมือนกันด้วยครับ
อา แต่ในอนาคตเขาก็น่าจะค่อย ๆ ปรับพฤติกรรมมาคล้าย ๆ บ้านเราหรือในต่างประเทศไหมครับ ที่อาจจะเริ่มไม่จอด
ก็ผม
ข้างทางแล้ว อืม
ผมพยายามลองคิดดูอะครับ ถ้าคุณอีกเคยไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยมันอาจจะติดข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง เช่น ถนนที่มันอยู่ใน
อืม
ซี บี ดี มันเนี่ยมันเล็กมากคุณอีก มันเล็กแล้วมันขยายไม่ได้แล้วพอมันแคบแล้วมันขยายไม่ได้แล้วเนี่ย
แคบ ใช่
ผมเคยได้ยินว่า ซี อี โอ ของบริษัทหลักทรัพย์เบอร์ต้น ๆ ของเวียดนามรอง ซี อี โอ แล้วกันกำลังจะขึ้นเป็น ซี อี โอ แล้ว จริง ๆตำแหน่งงานแบบนั้นเงินเดือนเยอะมากนะเขายังต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะคุณอีก ไม่งั้นเข้าไปเสร็จไม่มีที่จอดรถ คือคือไอไอตึกที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมันเหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป มันก็เลยกลายเป็นว่า ผมยังคิดว่ามอเตอร์ไซค์ยังน่าจะเป็นการเดินทางหลัก ของเวียดนามแล้วผมไปดูตึกใหม่ที่สร้างมานะคุณอีก ก็สร้างที่จอดรถน้อย ห้างนะเราไม่พูดถึงเขาเรียกว่าเราไม่พูดถึง Resident นะ Resident ก็ไม่ค่อยมีที่จอดรถนะ ไอ้ห้างสรรพสินค้าก็มีที่จอดรถน้อยมากคือถ้าเทียบกับบ้านเรานี่คือตกใจอ่ะของบ้านเรานี่คือโห ที่จอดรถสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพื้นที่ใช้สอยมั้งคือต้องจอดรถก่อนนะถ้าไม่จอดรถนี่ของเขานี่มีน้อยมาก มีน้อยเลยมีน้อยเลย
อืม อืม ครับ อา ขอสุดท้ายสำหรับเวียดนามนะครับ เอ่อ สนามบินนะครับ
ครับผม
ขึ้นมาเยอะ พี่มี่มองอย่างไรคะ
ก็สนามบินผมก็คิดว่ามันเป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่ได้ยากมากเนาะเพียงแต่ว่าถามว่ามันถูกแพงเนี่ยมันก็ประเมินประเมินว่า สามแสน กว่าล้านเนี่ยถ้าเทียบกับ เอ โอ ที นะคุณอีกมันก็ดูเหมือนจะถูกเออแต่ถ้าเทียบกับสนามบินอื่นๆบนโลกเนี่ยมันก็แพงเหมือนกันเพราะที่เมืองจีนนี่ถูกกว่านี้แบบเยอะมากหรือว่าที่อื่นๆในโลกเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนักเพราะนั้นส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าพอลงทุนได้แล้วกันเพราะว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าเวียดนามเนี่ยก็เซอร์ไพรส์นะปีนี้เซอร์ไพรส์ตลอดเพียงแต่ราคาหุ้นที่ขึ้นมา สามแสน กว่าล้านเนี่ยก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้จัดว่าถูกมากแล้วเนาะต้องมันอยู่ที่อย่างนี้ครับอยู่ที่คุณมองว่าเวียดนามเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเขาจะสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักคล้ายๆประเทศไทยได้ไหม ถ้าคุณเชื่อภาพเนี้ยผมว่าที่ราคานี้ไม่แพง แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจเนี่ยก็ต้องมาวิเคราะห์ผมอะตีโจทย์นี้ไม่แตก ตีโจทย์นี้ไม่แตกเพราะผมพยายาม สังเกตว่าประเทศที่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ย character มันควรจะเป็นยังไงครับคุณอีก ผมก็พบว่าฝรั่งเศสสเปน
อืม
อ่าญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยประเทศที่มีนักเที่ยวท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยเป็นจำนวนเยอะๆในสัดส่วนของโลกเนี่ยมันจะต้องมี character ที่คนไปเที่ยวแล้วเนี่ยมักจะมีนักท่องเที่ยวที่ต้องไปซ้ำเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งในสามนะคุณอีกหนึ่งในสามหรือสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปและไอ้ประเทศที่จะมี คนไปเที่ยวซ้ำได้เยอะๆเนี่ย character จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มันจะมีอาหารที่อร่อยเป็นพิเศษคุณอีกและอาหารมันจะมีความแบบ มีสีสันนะเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ ถามว่าเราไปหลายครั้งแล้วเนี่ยถ้าใครชวนเราไปญี่ปุ่นอีกเนี่ย เราก็พร้อมจะไปใช่ไหมครับคุณอีก
ใช่จริง
ถ้าคนมาชวนผมไปคนมาชวนผมไปมาเลเซียอย่างเงี้ยผมก็เคยไปนะแต่ถ้าถามว่าผมไม่มีธุระอะไรจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากไปคุณอีกหมายถึงว่าเราเราเราก็เออเคยไปแล้วก็เรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าจะให้ไปบ่อยๆเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มันมีประเทศสองสองแบบเนาะเราต้องเราต้องค้นหาให้ได้ว่าเวียดนามเนี่ยมันจะเป็นประเทศแบบญี่ปุ่นประเทศไทย
อืม
สเปนฝรั่งเศสหรือจริงๆมันจะเป็นประเทศแบบลักษณะอ่ามาเลเซีย เอ่อเขาเรียกไงไต้หวันอะไรที่ไม่เคยไปควรจะไปสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าให้ไปบ่อยๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดึงดูดมากนักอะไรเงี้ยผมก็ยังตีโจทย์ไม่แตกเพราะเวียดนามก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามจริงๆเวียดนามก็มีแหล่งธรรมชาติที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่าวัฒนธรรมเขาเนี่ยอาจจะดูคล้ายคลึงกันเกินไปไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติใช่ไหมครับหรืออาหารเนี่ยภาคใต้ถึงภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าไม่เหมือนนะแต่ผมกินเข้าไปผมว่าก็ ก็ทำนองเดียวกันเหมือนเขาบอกว่าอันนี้คือแหนมเนืองภาคใต้แหนมเนืองภาคกลางภาคเหนืออะไรเงี้ยแต่เรากินเข้าไปเราก็รู้สึกว่าเออมันยังไม่ได้ต่างมากนักก็ ถ้าดูไม่ออกมากนัก ก็ให้รอซื้อตอน discount ถ้าถ้าคำแนะนำผมนะครับแต่ถ้าเรามั่นใจว่าต่อไปนักท่องเที่ยวมันอาจจะเป็นสี่สิบล้านห้าสิบล้านอย่างเงี้ยผมว่าราคานี้คือถูกมาก